นี่
คุณลองปล่อย
จังให้เจ๊อ๋อมลูก อ่ะ ต่อเสร็จให้เจ๊อ๋อม อ่ะ อันนี้ลูก ริวจัง
Nine o'clock. Nine
เยี่ยม อ่ะ เจ๊อ๋อมเก็บ อันนี้ อันนี้กี่โมงลูก
Eight o'clock.
อ่ะฮะ อยู่ไหน อ่ะ อันนี้
Zero.
ดูทั่วๆนะลูก ดูข้างบน ดูข้างล่างด้วย
Three O
เจอยัง ดูในกายทั่วๆลูก เยี่ยม อันนี้ อันนี้อะไรลูก
สองโมง
โอ้เยี่ยมมาก Good boy เยี่ยม อ่ะ อันนี้นะ อ่ะ อันนี้กี่ o'clock ลูก หรือจัง อันนี้กี่ o'clock ลูก นี่นี่นี่ ดูที่นี่
One o'clock.
อ้าวหา
One o'clock.
ดูข้างล่างด้วย ข้างบนด้วย
เจอยัง ดูทั่วๆลูกเหลือไม่กี่ใบเอง เจอไหมครับ
เจ็ด
ดูจากข้างบนลงไปข้างล่างเลยลูก อืม ดูทุกใบ หนูดูทุกใบลูก
วัน
อืม เจอยัง
เจอแล้ว
อ่ะ เจอหยิบสิลูก ถ้าเจอแล้ว โอเค อ่ะ อันนี้ นี่กี่ o'clock
ห้าโอหก
ไม่ใช่ พูดภาษาอังกฤษลูก
Five o'clock.
อ่า แล้วอันไหน
Five o'clock. อืม
เจอยังลูก
เจอแล้ว
เจอก็หยิบลูก
อืม
เร็วๆดิจัง
อืม Four
อืมเร็วเหลือไม่กี่อันเองหนู หนูดูลูก หนูดู
One o.
เยี่ยม อืม ใกล้หมดแล้วเอา เนี่ยแหละ
Two two o.
เยี่ยมอ้าว โอเค อันนี้ อ่ะ
Seven o'clock.
อืม เยี่ยม อ่ะอันนี้
Six o'clock.
โอเค เยี่ยม อันนี้
Ten o'clock. Ten o'clock. Ten o'clock.
อันสุดท้าย
Four o'clock.
เยี่ยม